สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมได้นำเหรียญหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมานะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นรับเสด็จนะครับ วันที่ 28 มิถุนายน พ.ศ. 2536 นะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่สวยงามอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ของหลวงพ่อคูณนะครับ เหรียญนี้จะมีด้านหน้านะครับ จะมีความคมชัดของเหรียญนะครับ เส้นสายลายเส้นต่างๆนะครับ จะมีความคมชัด ตัวหนังสือนะครับจะคมชัด ใบหน้านะครับ ใบหน้าของหลวงพ่อคูณ จะมีความคมชัดนะครับ เส้นสายลายเส้นต่างๆนะครับ จะมีดวงตานะครับ มีดวงตาที่ชัดเจนนะครับ และตรงแก้มนะครับ แก้มข้างขวานะครับ จะมีเม็ด1เม็ดนะครับ ตรงนี้ให้สังเกตให้ดีนะครับ จะมีเม็ดเป็นธรรมชาตินะครับ1เม็ดตรงนี้นะครับ เส้นลำคอนะครับ ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เส้นจีวรคมนะครับ เส้นจีวรพวกนี้จะคมนะครับ ชัดเจนนะครับ ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ ของด้านหน้า ของเหรียญรุ่นนี้นะครับ คือโค้ดนะครับ ให้สังเกตโค้ดให้ดีนะครับ โค้ดนะครับ จะตอกชัดเจนมากนะครับ คูณนะครับ จะตอกว่าคูณนะครับ ตรงนี้นะครับสำคัญนะครับ โค้ดให้ดูโค้ดนะครับ โค้ดต้องชัดเจนนะครับ เม็ดที่แก้มเห็นไหมครับ เม็ดแก้มด้านขวาตรงนี้นะครับ จะชัดเจนนะครับ จะเป็นธรรมชาตินะครับ จะไม่เบลอนะครับ เหรียญนี้สมบูรณ์นะครับ สวยงามนะครับ ชัดเจน โค้ดชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ จะสวยงามอย่างไรนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือจะชัดเจนนะครับ ตัวหนังสือนะครับ จะมีความคมชัด ชัดเจนนะครับ มีตรงนี้นะครับจะมีบางๆไว้บ้างนะครับแต่ก็ ยังเป็นตัวหนังสือนะครับ สามารถ ดูได้นะครับ ตรงนี้จะติดบางนิดนึงนะครับ จะมีรอยตอกโค้ดนะครับ ให้สังเกตให้ดีนะครับโค้ดตัวนี้นะครับ จะตอกด้านหน้านะครับด้านหลังจะ ตุงออกมานะครับ จะมีรอยนูนนะครับ ตัวโค้ดนะครับจะตอกจากด้านหน้านะครับ จะนูนนะครับเนื้อจะดันนูนเข้ามาข้างหลังนะครับให้สังเกตให้ดีนะครับโค้ดที่ตอกจะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะนูน เหรียญนี้นะครับ สมบูรณ์ ห่วงหูอยู่ครบนะครับ ผ่านการใช้งานมาน้อยนะครับ สภาพเก่าเก็บนะครับ สุดท้ายนี้ผมต้องขอสวัสดีครับ